นะครับกับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อ่า ถ่าย อ่านกฝึกต่อนะครับ ให้อ่า เอฟ ซี ท่านที่สนใจนกฝึกต่อเสียงเพราะๆนะครับ อ่าในคลิปเสียงแล้วตัวนี้นะครับอ้าวใครสนใจนะครับ เสียงใสปิ้งเลย เสียงกลางนะครับ กุกเดียว คารมกลางๆนกสายภูเขานะครับ อายุปีหกเดือนนะครับ ผมถ่ายใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง ไม่ถึงเมตรดีครับ นี่ครับใกล้ๆนิ่งนะครับ นก ขันไม่สนใจคนเลย <laughs> เอาไปฝึกต่อกันเอาเองเดี๋ยวจะให้ชมลายนะครับ <coughs> ฟังเสียงกันไปสักแป๊บนึงก่อน นี่นะครับนกฝึกต่อนะครับ เอาท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ชมลายนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับนกตัวนี้ อ่านี่นะครับ นก หลักดีมากครับยืนสง่าครับ นกตัวนี้ ยืนสวยมาก ยืนขันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาลงมาชมลายนะครับ ขันทั้งวันครับแบบนี้ <laughs> อ่านะครับนี่ครับชมลายดูครับสนับปีกนะครับ อ่าดูฝั่งนี้โอ้ อ้าว ตัวเบิ่มเลยนะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นนะครับพร้อมฝึกนะครับท่านใดสนใจนะครับนกฝึกต่อนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ อ่านก ภูเขาแท้นะครับไม่ต้องกลัว ขี้ก้อนเบิ่มเลยนะครับนก อ่านกขี้ก้อนโตนี่ ขึ้นขึ้นดีนะครับขึ้นไม่ค่อยลงนะครับเวลาเป็นต่อนะครับ นี่ก็ขึ้นนะครับขันหมดวันตัวไหนขันขึ้นนี่ลบทันทีนะครับ เอามาทางนี้ลูก อืมนี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวสวยนะครับโอ้ตื่นมือนะครับ ครับสนับปีกแน่นๆนะครับ ผมขัดข้าวให้กินนะครับคึกเลย นกมันอายุดีแล้วนะครับเอามาปนครับ ไม่นานก็ ขึ้นนะครับอายุดีก็พร้อมฝึกนะครับ ขันหมดวันครับตัวนี้ แต่ผมเพิ่งมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ดูครับสนับปีก ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นกช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีนะครับท่านใดสนใจก็ใจเย็นถ้าต้องการนกต่อก็รอก่อน ตอนนี้พอมีนกฝึกอยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็ถ้าตัวไหนได้คลิปเสียงก็จะทยอยลงให้ครับยังจะเหลืออีกสองตัวนะครับ อ่าสองตัวตัวนี้กุกเดียวนะครับอีกตัวหนึ่งสองกุกเกมเสียงกลางนะครับเสียงประมาณกันนี่แหละ ยังไม่ได้คลิปเสียงตัวนั้นจะเวลาขันโยนจะกวักหน้าหน่อยนึงนะครับ เวลาลงกุกนี่น่าจะกวักนะครับ เดี๋ยวถ้าได้คลิปแล้วจะจะ ถ่ายลงให้ชมนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ